งหวัดลพบุรีนะคะเขาเตรียมพร้อมจัดกิจกรรม โครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ วิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 11 เฉลิมพระเกียรติค่ะ ที่ห้องประชุมสุรัตน์วณิชชั้น 5 อาคาร 2 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรีค่ะ ว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการ โครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ วิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 11 เฉลิมพระเกียรติ โดยมีนางศศิธรศรีแก้ว รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยคณะทำงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมค่ะสำหรับโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 11 เฉลิมพระเกียรตินี้ค่ะ จัดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศ ภายใต้ความร่วมมือของศูนย์โรคหลอดเลือดสมองศิริราช และแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล และหลายกระทรวงหลักในหัวข้อออกกำลังกายเป็นนิสัยห่างไกลสโตรกโดยมีเป้าหมายให้คนไทยรู้เท่าทันโรคหลอดเลือดสมอง ซึ่งสามารถป้องกันได้ด้วยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนั่นเองค่ะ
ครับซึ่งในส่วนของจังหวัดลพบุรีนะครับก็มีกำหนดจัดกิจกรรมเดินวิ่งนะครับในวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน 2568 นะครับที่สนามกระโดดร่มพัชรกิติยาภาห้วยกระแทกอำเภอเมืองลพบุรีนะครับรวมระยะทาง 5 กิโลเมตร โดยมีผู้สมัครเข้าร่วมกว่า 3,442 คน ผู้ร่วมกิจกรรมนะครับก็จะได้รับเหรียญที่ระลึกแล้วก็ถ้วยรางวัลสำหรับผู้ชนะในแต่ละประเภท นอกจากนี้นะครับก็ยังมีรางวัลให้กับนักวิ่งที่เข้าร่วมแต่งกายชุดแฟนซีชายหญิง แล้วก็นักวิ่งนะครับที่เป็นนัก PR ให้กับการวิ่งครั้งนี้โดดเด่นที่สุด โดยหลักเกณฑ์นะครับจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะครับ พร้อมกันนี้ก็ยังมีการจัดกิจกรรมนะครับนิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินะครับที่โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชนะครับแล้วก็โรงพยาบาลอนันทมหิดล ขณะเดียวกันก็ยังมีนิทรรศการให้ความรู้นะครับเรื่องของโรคหลอดเลือดสมอง ในโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุขทุกแห่งของจังหวัดลพบุรี ในระหว่างวันที่ 27 ตุลาคมถึง 2 พฤศจิกายนนะครับ 2568 อีกด้วย ซึ่งกิจกรรมแสงนำใจไทยทั้งชาติปีนี้นะครับไม่เพียงเป็นการเฉลิมพระเกียรติเท่านั้น แต่ยังเป็นพลังแห่งความร่วมมือนะครับของคนลพบุรีที่ร่วมใจนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีและป้องกันอัมพาตได้ด้วยครับ